สวัสดีค่ะ ในคราวที่แล้วดิฉันได้แจ้งว่าคลิป ต่อไปซึ่งก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการจัดภูมิทัศน์ ริมถนนนะคะ แต่เผอิญดิฉันได้คิดว่ายังมีสิ่งสำคัญที่ยังต้องรู้เพิ่มเติม ก่อนที่จะไป แสดงวิธีการจัดภูมิทัศน์นะคะ ก็คือเรื่องการจัดการ layer ใน โปรเจกต์ของเรานะคะ การจัดการ layer ในโปรแกรมของเรานะคะ ให้ทุกท่านดูที่มุมล่างขวานะคะ จะเห็น ช่องที่เขียนว่า layer 1 ถ้าเรากดตรง ลูกศร ลงด้านข้างนี้นะคะ เห็นได้ว่าตอนนี้เรามีอยู่ layer เดียวคือปัจจุบันนี้ ทุกสิ่งที่เราวาดจะอยู่บนแผ่นกระดาษเดียว ซึ่งเรียกว่า layer 1 อยู่ในมิติเดียวนะคะ ตอนนี้ถ้าเราจะแยกมันออกเป็นชั้นๆ เหมือนกับเวลาเราวาดหรือเราร่าง หรือจัดการ แบบร่างเนี่ย แล้วเราแยกมันออกลงบนกระดาษคนละแผ่นเนี่ย มันจะง่ายต่อการที่เราจะปิดเปิด ภาพที่เราต้องการดูนะคะ ให้เรามากดที่ชั้นกระดาษตรงด้านขวามือของคำว่า layer 1นะคะ จะมีหน้าต่างที่ใช้สำหรับจัดการ layer นะคะ ให้เราสามารถตั้งชื่อ layer โดยใช้คำว่า add layer ได้ค่ะ layer 2 สมมติว่าดิฉันต้องการให้มันเป็น layer ของรั้วนะคะ เราก็พิมพ์คำว่ารั้วไปค่ะ รั้วนะแล้วก็กด enter นะคะ และ layer ต่อมานะคะ ให้เป็น layer ของ ระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เขียนว่า เสาไฟฟ้าก็ได้ค่ะ layer ต่อมานะคะ ต้องการให้เป็น layer ของถนน เอา3 layer นี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ ทีนี้ให้เรา ยังมีรถยนต์อีกนะคะ เราสามารถที่จะ เพิ่ม layer ของรถยนต์ได้นะคะ คลิกโอเคนะคะ ถ้าเราต้องการให้ วัตถุชิ้นใดอยู่ใน layer ใดให้เราคลิกที่วัตถุชิ้นนั้นนะคะ และคลิกขวาที่เมาส์นะคะ แล้วก็ เลือกคำว่า move to layer เมื่อเราเอาเมาส์ไปจี้มันจะเกิด layer ขึ้นมาให้เราเลือก layer ที่เราต้องการ เช่นเสาไฟฟ้า อย่างนี้นะคะ ให้เราทำอย่างนี้กับวัตถุทุกสิ่งอย่างตรงนี้ถนนนะคะ เราคลิกขวา move to layer ก็ไปที่ถนน หรือว่า อันนี้ เลือกจนกว่าเจอสิ่งที่เราต้องการ อันนี้คือรั้วนะคะ เราคลิกขวาค่ะ แล้วก็ move to layer รั้ว นะคะ สมมุติว่าดิฉันบอกว่า จัดการ layer ดิฉันบอกว่าให้ซ่อน layer รั้ว ดิฉันคลิก ถูกตรงคำว่า hide นะคะ และคลิกโอเค รั้วจะหายไปเห็นไหมคะ หรือว่าเราจะเอารั้วคืนมาแล้วเอาถนนไปนะคะ กลับมาที่เดิม ถ้าเราจะเอารั้วขึ้นมาเราก็คลิกซ้ำลงไปตรงเครื่องหมายที่มีลูกตาแล้วก็ขีดสีแดงนะคะ มันก็จะหายไป แล้วก็เราบอกว่าเอาถนนซ่อนถนนก็คลิกถูกตรง hide แล้วกดโอเค เห็นได้ว่ารั้วกลับมาแต่ถนนหายไป ส่วนเส้นนี้เราไม่ได้เลือกไว้แต่แรกนะคะ มันคือเส้นคาด เส้นที่เรา คาดบนถนนนะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้เลือกตอนที่เราเลือก layer นะคะ ถ้าเราเลือกเราก็ คลิกขวาแล้วเรา move ไปที่ layer ถนนมันก็จะหายไปเห็นไหมคะ หรือเราบอกว่า เรา ซ่อน layer เสาไฟฟ้า ต้นที่เราเลือกเมื่อกี้เราก็จะหายไป อันนี้มีประโยชน์มากค่ะสำหรับ เวลาที่เราจะ จัดการวัตถุอื่นต่างๆ โดยที่ เราไม่ต้องการให้มีผลต่อวัตถุที่เราได้ ออกแบบไว้แล้ว หรือว่าสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโมเดลที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถจะซ่อนมันได้จนกว่า จะถึงเวลาที่เราต้องการแล้วก็เรียกมันกลับคืนมานะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของการใช้ layer ซึ่งถ้าผู้ที่ทำงานใน AutoCAD จะ คุ้นเคยดีกับวิธีการเช่นนี้นะคะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้คงจะพอแค่นี้ก่อน เพื่อคลิปหน้าก็คงจะถึงเรื่องของการจัดภูมิทัศน์ริมถนนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ